ไปกันเลยจ้ะทุกคน มื้อนี้ก็สิพากันไปดำไฮ่ดำนาอยู่ດົງอยู่ป่าเนาะ อันนี้คือทางไปไฮ่ไปนานะทุกคน อันนี้เป็นทางที่สมัยข้อยยังน้อยๆ จนเท่าซุมื้อนี้เนาะ ข้อยก็ยังได้ไปได้เที่ยวอยู่คือเก่าเนาะ ข้อยบ่ได้มานี่ประมาณ 20 กว่าปีแล้ว ที่บ่ได้เที่ยวทางนี้เนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่มาบ้านนะ ที่ได้กลับมาท่ຽวทางเก่าที่เฮาเคยเที่ยวตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะ เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีเนาะ ที่อันนั้นมาฮอดพี้เนาะ ปกติสิมาบ่ฮอดพี้จักเทื่อเนาะ ปีนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีที่ได้มาทางนี้ ก็คือไปดำไฮ่ดำนาอยู่ດົງอยู่ป่าพู้นแหละ สิมีนาอยู่ດົງอยู่ป่าเนาะ เฮาก็สิขี่ไปเรื่อยๆ เนาะ ขี่ไปเรื่อยๆ เนาะ ทางก็ถามว่ายากบ่ ก็ยากอยู่นะ หม่องใดที่มันบวกเฮาก็ได้ลงย่างเอาเนาะ อันนี้คือแบบว่าทางก็ค่อนข้างที่จะแบบมีดินทรายหลาย แล้วเฮาก็แบบว่าขับรถบ่ค่อยถนัดเนาะ ก็สิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามธรรมดานะทุกคน มันข้างทางนี่ก็สิมีแต่ต้นไม้เนาะ ถ้าเฮาผิดพลาดไปแค่ครั้งเดียวนะ บอกเลยว่าขาเฮาได้เข้าไปมีแต่หนามนะ เห็นต้นไม้นี่บ่แม่นบ่มีหนามนะ จริงๆ แล้วมันมีหนามอยู่นะทุกคน ก็พยายามเนาะ พยายามขับรถแบบว่าให้มันแบบว่าบ่อันนี้ปานใดเนาะ ค่อยๆ ไปนะทุกคน หม่องใดมีบวกเนาะ เฮาก็สิลงย่างเอาเนาะ อันนี้บวกนี่ยังว่าน้อยเนาะ บวกที่มันหลายๆ เนาะ วรรณบ่ได้ถ่ายเอาเนาะ แล้วเฮาก็จะผ่านบวกผ่านหยังมาฮอดพี้แล้วทุกคน อันนี้คือแบบว่ามันจะเป็นทางที่แบบว่าค่อนข้างแคบ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบไปยาก